วันนี้มี คือ มัน พูดไม่ออก คือมัน เจ็บใจเสนอเป็นพิเศษเลยนะครับผม ก็คือวิธีการ ลงแดนแดง15แบบของไม่มี ไม่ได้ต้องแบบว่า ไม่ค่อยมีของอะ ประมาณนั้น อ่ะนะ เราว่าเล่นตัวละครที่เราเอามาลงเดียวเลยดีกว่า ตัวแรกยาสามัญประจำบ้านฮะยามิ ก็คือยังไงก็ตามเนี่ย ถ้าเกิดเราจะลงดันแดงนี่ ต้องมีมันฮะ ความจริงโนเอลเก่งกว่านั่นแหละ แต่ก็วันนี้ผมยังไม่มีโนเอล มีพรุ่งนี้ นะครับ ผมเลยจะมาสอนโดยการใช้ยามิไปก่อน นะฮะ ตัวต่อไปตัวหลักตัวต่อไปฮะ จูเลียสฮูคัต โนวาโครโน นะครับผมเอาไป เล่นคู่กับยามินะ ตัวเทงนะครับ ไม่ตันนะ อันนี้ผมตัน ผมไม่ปั้นเวลตันเลยนะ ก็คือ มาร์คนะฮะ เพื่อ80 LR พอแค่นี้ นี่ ชามี่ก็จะ เวล73 UR พอ แค่นี้โกงแล้ว ต่อไปดูอุปกรณ์ครับ โลค้าง เมื่อกี้ค้างครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น สำหรับจูเลียสเนี่ย คือ ของมันอะ เขาจริงอะใช้แค่ UR หมดเลยก็ได้นะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบว่า LR นะฮะ ไอเนี้ยก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ก็ ใช้เป็น ความจริงอะใช้ไม้เท้านี้ก็ไหวฮะ อันนี้ฮะ ใช้เป็นไม้เท้าอันนี้ ไม่ต้องสนใจเรื่อง รองนะของรองไม่ต้องสนใจเลยฮะ ใช้เป็นอันนี้แล้วก็ อันนี้มาแทนไอนาฬิกานี่ได้ก็ จะเป็น ไอ้นี่แต่ไม่ได้ ไอ้นี่ไม่ได้ ก็ถ้าจะแทนนาฬิกานี้ก็ต้องใช้นาฬิกามันเองมั้ง อย่างไรนี่ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะสำหรับไอ้นาฬิกาสายนี้ เนี่ยเอามาแทนคือหลักๆคือแทนเป็นไอ้เนี่ยเอามา ไอ้นี่คือใช้ โอ้ยพูดไม่ออก ใช้อันนี้แทนได้ ส่วนนี้ก็กิจกรรม อันนี้ก็ฟรี จับได้มาแล้วก็ นี่ก็ได้ฟรี น่าจะได้มา แล้วก็นี้ก็ได้มาแล้วก็ได้มาจากไหนไม่รู้จำไม่ได้นะครับผม อ๋อใช้เป็นของกิวก็ได้นะไอ้ที่เป็น ปะทะกิวอะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ถ้าเกิดผลจะขึ้นนะ ตัวต่อไปฮะ ยามิ ATK ให้หมดเลยครับสำหรับยามิ ที่ผมใส่มาเป็น LR เกือบหมดเลยนี่คือ ของมันเหลือครับผมเลยยัดมานะของมันเหลือ ผมเลยยัดมาหน่อยไม่หน่อยหรอก แล้วยัดมานะฮะ ติดคีย์แล้วยามิแรง ส่วนไอ้นี่ก็ใส่เป็น cri rate นั่นแหละฮะ cri damage อะไรประมาณนี้ ก็ไม่รู้ดิ ต่างหูอย่างนี้ก็ดูเอาเลยฮะ ก็ใส่มั่วๆไปครับ อ่ะ ไอ้แก่มาร์คนะฮะมาร์คซักเกอร์เบิร์กนะฮะมาร์คมาร์คชื่ออะไรวะ ก็คือผมจะเน้นไปทาง defense แล้วก็ HP นะฮะ คือ defense กูหมดไงกูเลยไป ยัด HP 2 อันเลยนะฮะ อันต่อไป ชามี่นี่คือหลักๆผมเนี่ย ก็จะใช้เป็นเซตเดียวกันกับมิวาซ่าเป๊ะนะฮะ ชามี่ผม5 ดาวนะฮะลืมบอกไป ชามี่ผมก็จะเน้นไปทาง MATK ถ้าเกิดมีของอันนี้ก็ใส่มาเลย เนี่ยของอันนี้เอาไว้แทนนาฬิกาทรายได้นะ ถ้ามันมีนาฬิกาทราย2 อันวะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนการ์ด skill เนี่ย ของ ลุงจากไว้เวทมนต์ผมจะใช้เป็นทางด้านของ หนังสือกีมัวนะฮะ หนังสือโบราณลึกเล็บ4 ดาวนะครับผม ของยามิก็จะเป็น ยามิเป็นการ์ดยามิแดงนะฮะ ไว้เพิ่มอัตราคลิ ส่วนม้าก็จะใช้เป็น5นะฮะ4 ดาวนะฮะจักรพรรดิเวทมนต์ใช้เป็นการ์ดจักรพรรดิเวทมนต์เรานะ แล้วก็ ชามี่ก็จะใช้เป็นการ์ดของตัวมันเองนะครับผม แต่เริ่ม โอเคมาค่าพลังรวมก็จะประมาณนี้ 150,000โอ้เยอะนะนี่ แต่เริ่ม เดี๋ยวพี่โชว์ <laughs> ว้าว มาแล้วครับผม แต่วันนี้ แนะนำว่าเปิดมาปุ๊บให้ใช้ ulti ของ จูเลียสทันทีนะครับผมเพราะว่าจบ1 wave ก็เท่ากับว่า มัน8 turn พอดี นะครับผม และแน่นอนนะเปิดไปทางตัวเขียวๆนี่นะครับผมเพราะมันมี skill ตีหมู่เนาะ แล้วชามีเราฮิวหมู่ก็ได้แหละแต่ มันฮิวหมู่ไม่แรงอะนะ แล้วเราก็ย้ำไปที่ตัวเดิมเลยนะครับอีกตัวหนึ่งช่างมันเลยฮะ เน้นย้ำตัวนี้เลยฮะ ulti ใส่เข้าไปอย่างนี้ วนไป ทุก wave มาร์ทนี่ถ้าเกิดเราคิดว่าจะ stun ก็ใช้ stun ได้เลยนะฮะแต่ผมไม่สนครับ ผมจะให้ติดโยโย่แต่ก็ไม่ติดครับขอโทษครับ มีแค่นี้นะฮะ เนี่ยประมาณนี้ มันก็จะเปิดปั้ม ก็เหมือนเปิด auto เรียงกันประมาณเนี้ย มันก็วนไปวนมาแค่นี้แหละ แนะนำว่ากดเองนะครับผมเพราะถ้าเกิด auto แล้วมัน อาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับ นะไม่ตายเลยโอ้ โอกาสฮิวหมู่มันก็ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจชามี่เท่าไหร่ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะฮะ เพราะชามี่กูเพิ่งปั้นได้เมื่อกี้ เพิ่งปั้นเมื่อกี้เลย ก็เลยไม่เข้าใจเท่าไหร่นะครับผม นะ แล้วเราก็วนไปวนมาอย่างเงี้ย ถ้าเกิดม้าใกล้ตายจริงๆแล้วมีตัว ถ้าเกิดม้าใกล้ตายจริงๆนะครับผมก็ใช้ skill 2 heal ไปเลยก็ได้ไม่จำเป็นต้องใช้ skill 1แล้วนะ จ๊ะ จริงจ้ะ ในจังหวะเนี้ย ปั้ม stun ได้ stun เรียบร้อย นี่ฮิวหมู่อย่างเงี้ย มันมีโอกาสติดครับแต่โอกาสน้อย ปั้ม แล้วก็วนไปเรื่อยๆครับ อย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆ เปิดไอ้ตัวนี้มา วนไปเรื่อยๆนะครับผม ใช้ ulti ซ้ำไปวน วนไป เนี่ยถ้าเกิดคิดว่ามัน เอ้ยกดผิดเมื่อกี้ไหลลงคอ ถ้าเกิดเราจะตีถ้าเกิดเราคิดว่าจะยั่วยุมันก็ตีไปเลยฮะ ตีตัวอื่นเลยก็ได้นอกกรอบอ่ะนะ มาแล้วก็ฮิวอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆมาครับแล้วเราไว้สุดท้ายวิธีเล่นก็คือเปิดมาพวกเหมือนเดิมเลยครับ เปิดไปที่ตัวเขียวเหมือนเดิม เพื่อบั่นทอนให้ชามี่มันไม่ต้อง งานหนักอะไรขนาดนั้น ป่าบ้าม ทึบโดนอย่างเงี้ยครับ อย่างแรกเลยคืออ้าวเขียด คือผมจะอธิบายว่าไอ้ตัวเนี้ย ถ้าเกิดมันเต็มเกจใช่ไหมเกจมันเต็มปุ๊บมันก็จะ ล้าง debuff ในตัวเราล้าง buff ของเรานะครับผม ซึ่งผมจะกำลังจะบอกเลยว่าอย่าเพิ่งใช้ ulti มาร์กตอนนี้นะ สรุปมันชิงตีก่อนก็ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว นะครับผม แนะนำว่าถ้าเกิดเกจหมดปุ๊บก็ใช้ ulti มาร์ชนะครับสำหรับ wave สุดท้ายก็ wave สุดท้ายมาร์ชควรใช้ ulti ครับ แล้วมีตัวติดโยโย่ด้วยก็น่ากลัวอยู่หน่อยนึงมั้ง อย่างเงี้ยวนไปครั้งสุดท้ายครับ ใน wave ที่3วนไปครั้งสุดท้ายเลยครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวพอเหลือสองตัวอย่างนี้แล้ว ทุกคนไม่น่าถามนะว่าต้องเคลียร์ตัวไหนก่อน เฮ้ยมันทางวับสองตัวเลยนี่หว่า เคลียร์ทางด้านของตัวชุดเกราะก่อนนะครับผม ปั๊ม เนี่ยนานๆทีฮิวหมูเมื่อกี้ นี่ ทีนี้แรงจัด ป้ามฟันไปฮะ เต็มเกตปุ๊บ ก็ ใส่ skill มาปั๊บ ตูมแล้วเราก็ฮิวไปเรื่อยๆ ไม่มีตัวไหนบาดเจ็บครับ ไม่มีตัวไหนเจ็บหนักครับ เผลอๆไม่เจ็บด้วย นี่ แอคเรียงตัวเลยอะ โคตรไฟเยี่ยวเลย โคตรไฟเยี่ยวเลย ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาดูช่องนี้ได้นะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ผมก็จะมา ทำโนเอลลงช่องเหมือนเดิมนะครับ โอเค Say goodbye.